สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ไอเดียในการจัดสวนข้างบ้านในพื้นที่แคบๆนะครับ ด้วยสถานการณ์แบบนี้เราก็ทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้ ก็เวลาว่างก็เยอะนะครับ เราก็เลยมาหางานทำก็คือเพิ่มพื้นที่ปลูกต้นไม้ให้กับข้างบ้านของเรานะครับ นี่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีมุมไหนกันบ้าง นี่อันนี้เป็นมุมชิงช้านะครับ แล้วก็มีมุมนี้ นี่ เดี๋ยวไปดูมุมอื่น แล้วก็มีมุมนี้ นี่ แล้วก็มีฝั่งนี้ นี่ แล้วก็มีอ่างน้ำนกนะครับ แต่นกอยู่นี่ เดี๋ยวมันจะบินไป นี่นะครับ แล้วก็มีนู่นฝั่งนู้น นู่นนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวต้นไม้แล้วก็วัสดุที่ใช้ในสวนของเรากันเลยครับ มาเริ่มกันที่พื้นสวนทางเดินเลยนะครับ นี่เป็นพื้นซีเมนต์ธรรมดานะครับ แค่เราใช้เป็นวงกลมตรงกลางนะครับ ในส่วนของข้างหน้านี้เราก็จะเป็นต้นไม้สองฝั่งนะครับ ก็คือเราเลือกเป็นต้นพุทธสุประโชคมานะครับ เพื่อให้มีความเป็นพุ่ม แล้วก็ดูเหมือนกับเป็นประตูทางเข้าด้วยนะครับ แล้วก็ใส่กระถางตั้งไว้นะครับ ในส่วนของต้นอื่นเราก็จะมีลงดิน แล้วก็มีในกระถางบางส่วนนะครับ มาที่มุมฝั่งนี้เลยนะครับ ไม้คลุมดินข้างล่างนี้เราเลือกเป็นต้นหนวดปลาดุกนะครับ นี่ปลูกง่ายขึ้นง่าย แล้วก็แตกกอเร็วนะครับ แล้วก็จะมีหญ้าแซมๆนะครับ แล้วก็ปลูกเป็นต้นกวักมรกตนะครับ นี่เอามาไว้แดดที่มันโดนแดดหน่อยมันก็จะมีความเขียวนะครับ แล้วก็งาม ฟอกอากาศได้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าพอเวลามันแตกหน่อเนี่ยเราก็สามารถขุดไปปลูกในห้องได้นะครับ นี่แล้วก็มีต้นนี้ต้นด่างนะครับ นี่ อันนี้คือเราเพิ่งมาปักไว้นะครับ มันก็เริ่มเป็นแล้ว ในส่วนของข้างบนนะครับ ก็เป็นกระถางเล็กๆนะครับ แล้วก็เอาต้นแคนตัสมาใส่ไว้นะครับ แล้วก็ต้นนี้มีความพลิ้วไหวให้กับสวนนะครับ นี่ แล้วก็มีอันนี้อีกกอหนึ่งนะครับ แต่นี้เราจะปลูกไว้ในกระถางนะครับ แล้วก็มีต้นใบสีๆนะครับ เพื่อให้สวนของเราเนี่ยมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับ มาในส่วนของฝั่งนี้นะครับ คือต้นใต้ติ่งสีม่วงนะครับ นี่ออกดอกแล้ว แต่ถ้ามันโตอีกสักนิดนึงมันก็จะออกดอกเยอะกว่านี้นะครับ นี่ข้างหลังเราก็แอบต้นไม้ดอกไว้นะครับ แต่ตอนนี้มันไม่ค่อยมีดอกแล้ว ต้นนี้สามารถปักขึ้นได้นะครับ ขึ้นง่ายโตง่ายนะครับ นี่มาในส่วนของฝั่งนี้นะครับ เราก็เลือกเป็นต้นสับปะรดสีนะครับ อยู่ในกระถางนะครับ นี่เราก็อยู่ข้างๆกับต้นขิงด่างนะครับ แล้วก็มีต้นคุณนายตื่นสายไว้คลุมดินข้างล่างนะครับ แต่มันยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ นี่แล้วก็มีชิงช้านะครับ นี่ ชิงช้าเราก็เลือกที่จะทาสีขาวเพื่อให้สวนของเราดูสว่างขึ้นนะครับ แล้วก็ให้มันเข้ากับกระถางตรงกลางของเราด้วยนี่ และนี่ก็คือต้นไม้ประธานของเรานะครับ คือต้นจันผานะครับ ต้นใหญ่เลย แล้วเราก็เอาต้นไม้เนี่ยไปแขวนไว้ นี่แต่เนี่ยมันโดนแดดนิดนึงเราต้องย้ายละ มันเริ่มตายละ เราต้องย้ายที่มาละ นี่ อันนี้เราก็ลงเฟิร์นไว้นะครับ แล้วก็ปลูกต้นนี้ไว้อีก เดี๋ยวมันก็จะเต็มเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นต้นเหลืองชัชวาลนะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นเลื้อยเต็มนี่เลย พอมันเริ่มเลื้อยเต็มเราก็จะเอาสแลนออกนะครับ อันนี้ซื้อมาจากที่คลอง15นะครับ 70 บาทถูก ที่อื่นก็จะขายมา100 กว่านะครับ นี่แล้วก็มีต้นสับปะรด มีต้นลิ้นมังกรนะครับ นี่แล้วก็คุณอาตื่นสายกระถางหนึ่งของเรานะครับ มาในส่วนของฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เลือกเฟิร์นมาลงในกระถางนะครับ แต่อันนี้บอกเลยว่าโดนแดดนะ แต่ช่วงแรกๆมันก็ต้องรดน้ำเยอะๆหน่อย พอมันปรับตัวได้แล้วมันก็จะเป็นนะครับ มันก็จะไม่ตาย นี่ แล้วก็มีต้นนี้นะครับ แล้วก็เอาหญ้ามาแซมไว้อีก นี่แล้วก็มีต้นนางกวักนะครับ แล้วแอบต้นนี้ไว้ ต้นตีนตุ๊กแกนะครับ นี่แล้วก็มีสับปะรดสีนะครับ อยู่ตรงอ่างน้ำนกนี่เลย แล้วเราก็เอาบัวมาใส่ เอาบัวมาไว้รอบๆนะครับ บัวนี้เมตรละ 75 บาทนะครับ แล้วก็อ่างบัวนี้ 650 บาทนะครับ นี่ มาในส่วนของฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มีต้น อันนี้คือต้นสีมาลานะครับ ออกดอกสีแดงนี่เดี๋ยวให้ดูดอก นี่ แต่ดอกมันแอบน่ากลัวนิดนึง นี่แล้วเราก็มีต้นเหลืองชัชวาลอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้มันเลื้อยขึ้นฝาเหมือนกัน ที่แรกตอนได้มาใหม่ๆก็นึกว่ามันจะตายแล้ว แต่ตอนนี้มันเป็นแล้วมันเริ่มเลื้อยละ นี่มันเลื้อยไปทั่วละ ซื้อมา 120 บาทที่จตุจักรนะครับ นี่แล้วเราก็เอาต้นพวกสาวน้อยปะแป้งนะครับ ตระกูลด่างมาปลูกไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อให้สวนของเราเนี่ยดูมีสีสันนะครับ นี่แล้วก็มีต้นนี้อีกนี่พร้อมกับมีต้นสูงๆนี่ก็คือต้นวาสนานะครับ ปักขึ้นนะต้นนี้ ปักขึ้นดูแลง่ายนะครับ นี่แล้วทำไมถึงเอากระถางอันนี้ไว้ตรงกลางล่ะ มันดูเกะกะไหมพื้นที่ก็แคบนิดเดียว มันสวนของเราจะได้ดูมีอะไรนะครับ แล้วก็ไว้เดินวนได้นี่ เราลืมบอกเรื่องงบไปเลย งบประมาณนะครับ ก็ 6,500 บาทนะครับ ทั้งหมดของสวนเรา มาในส่วนของพวกปูนซีเมนต์เนี่ย พวกปูน พวกทราย พวกหินเนี่ย ประมาณ 2,000 บาทค่าอุปกรณ์นะครับ แล้วก็พวกของตกแต่งเนี่ยก็ประมาณ 1,000 นะครับ นี่ แล้วก็ค่าแรง 3,000 นะครับ ส่วนอีก 500 ก็คือต้นไม้ที่เราซื้อมาเพิ่ม ส่วนใหญ่ต้นไม้ของเราก็จะมีอยู่แล้วนะครับ ก็อยากจะแชร์เป็นไอเดียในการจัดสวนให้กับเพื่อนๆนะครับ พื้นที่ความยาวแค่ 4 เมตรนะครับ ความกว้างก็ประมาณเมตรกว่าๆถึง 2 เมตรเท่านั้นเองนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายมุมสูงให้ดูกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปเก่าของมุมสูงให้ดูด้วยนะครับ ว่ามันจะต่างกันแค่ไหน แล้วก็ในการใช้พื้นที่ข้างบ้านให้เกิดประโยชน์เป็นสวนส่วนหนึ่งได้เนี่ย มันสามารถทำให้บ้านของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูมุมสูงกันเลยครับ มุมนี้ก็เป็นมุมสูงนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปเก่าให้ดูว่ามันมีความสวยขึ้นกว่าเดิมขนาดไหนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแชร์ไอเดียการจัดสวนในพื้นที่แคบข้างบ้านของวี หวังว่าสวนเล็กๆของวีจะเป็นไอเดียให้กับใครหลายๆคน หรือว่าใครที่มีพื้นที่อยู่แต่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็ลองเปลี่ยนมาเป็นสวนเล็กๆดูนะครับ เพื่อที่จะให้ในการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้วีขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูจนจบคลิป บ๊ายบาย